ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาพากย์เรื่องสู้สุดใจยัยเป็ดขี้เหร่นะครับผมตอนที่สิบเจ็ดถึงตอนที่สิบแปดนะครับผม ก็ตอนที่สิบเจ็ดจะมีตอนจะมีตอนที่มีชื่อว่าผู้กุมอำนาจนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันเลย วันนี้ดูอารมณ์ดีจังเลยนะพี่ หืมมีเรื่องอะไรดีได้หรอ ก็นิดหน่อยค่ะ เหมือนหนูจะได้เพื่อนคนแรก เอ้ย เพื่อนใหม่มาแหละ หืม ก็ดีนี่นา เพื่อนอะมีไว้เยอะๆไม่เสียหายหรอก เอ๊ะ จริงสิ พ่อรู้จัก พ่อรู้จักคุส คุโรสุกิที่อยู่โซโจหรือเปล่า คุโรสุกิที่อยู่โจโจโซ หมายหมายถึงคุโรสุกิ คานาโอะเหรอ คานา ใครน่ะ คานาโอะที่แปลว่าคนร่ำรวยไง เออ ไม่ใช่ หนูหมายถึงอาซุมะที่แปลว่า จงขัดเขลา จิตใจตัวเองก่อนถึงวันพรุ่งนี้ต่างหาก อะไรเนี่ย พ่อไม่รู้จักหรอก ได้ยินแล้วอยากรู้จักขึ้นมาเลย เออ ช่างมันเถอะ แค่แค่ถามดูเฉยๆน่ะ หมอนี่อันตรายชะมัด นั่นสินะ จะไปรู้ได้ยังไง สงสัยต้อง ค่อยๆรวบรวมข้อมูลไปทีละนิดแล้วล่ะมั้ง สินค้าลิมิเต็ด รสเชอร์รี่ หืม แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ วันนี้ต้องไปถามให้แน่ใจอีกรอบ ถ้าคนเมื่อวานยังไม่เปลี่ยนใจ เราก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเขา แต่หลังจากกลับ ไปคิด ดูใหม่อีกวัน เขาอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้ ถ้าได้เป็นเพื่อนก็ดีสิ คุณอาซึมะครับ วันนี้เราจะเล่นงานยัยนั่นดียังไงดีครับ นั่นสินะ ยายนั่นคงไม่โง่ถึงขนาดคิดว่าตัวเองจะโดนแบบเดิมหรอกมั้ง ก็ไม่แน่หรอกครับ วันนี้เห็นพบลุงมาด้วย บื้อชะมัด ใส่ชุดอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไม่ชนะสักที นี่อาซึมะ ยูริคาดหวังไว้มากมากกว่านี้นะ ฉันก็บอกแล้วไงว่าเมื่อวานเป็น เป็นแค่การทักทาย เฮ้ย อาซึมะพูดดีว่า ฉันก็บอกแล้วไงว่าเมื่อวานเป็นแค่การทักทาย เอาคืนที่ยายนั่นบังอาจมาสาดโคลนใส่ฉัน งั้นคราวหน้าลองเทแมลงลงมาดีไหมคะ ไม่ ฉันนี่แหละจะไม่รอด คุณอาซึมะกลัวแมลงกับผียิ่งกว่าอะไรดีนะครับ เอ๊ะ จริงเหรอคะ ขอโทษค่ะ ห้ามไปบอกใครล่ะ ได้เลยค่ะ อุ้ยเสียง อาซึมะ นายคิดว่าจะเป็นยังไง ถ้าเด็กคนอื่นเริ่มคิดว่ากลุ่มคุโระมีน้ำยาแค่นี้ รับรองว่าจะมีคนที่คิดแข็งข้อกับพวกยูริโผล่มาอีกแน่นอน เราต้องแสดงพลังให้พวกนั้นเห็น ไม่งั้นจะมีคนออกมาต่อต้านอีก ยูริตั้งใจจะผนึกศึกยายนั่นด้วยการไล่ออกแท้ๆ แต่อาซึมะดันมาขวางไว้เองนะ ตอนตอนนี้แก๊งของนายสามคนกระจัดกระจายกันไปหมด นอกจากยูริคุงจะหายหน้าไปแล้ว ความตื่นตัวยังลดลงอีกด้วย เกิดโรนะที่เดินสุดในกลุ่มออกไปอีกคน อาซึมะจะไม่เหลือใครแล้วนะ ถ้ายังอยากกุมอำนาจในโรงเรียนนี้อยู่ ก็ต้องรักษาความน่าเกรงขามเอาไว้ หรือจะกลับไปเหมือนสมัยที่กลุ่มกลุ่มคิคุจิกับกลุ่มคุโระยังไม่ปรองดองล่ะ เพราะตอนนี้กลุ่มพวกนายไม่กระตือรือร้นเอาซะเลย ไม่ไม่นะคะ ฉันว่าพวกนักเรียนก็คงไม่อยากกลับไปเป็นปรปักษ์กันเหมือนเมื่อก่อนหรอกค่ะ หุบปากไปซะมาริเอะ คุณอาซุมะ คุณยูริ ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเห็นคุณยูริด้วยล่ะครับ คุณยูริ จริงเหรอ ที่ไหน แถวลานน้ำพุก่อนถึงทางขึ้นบันไดใหญ่ครับ ทำได้ดีมาก ขอบพระคุณครับ คุณยูริคะ ในที่สุดคุณยูริก็กลับมาแล้วค่ะ เฮ้อ แบบนี้น่าจะทำพอทำอะไรได้บ้าง ขอบใจนะโคมาอิ เจ้าหญิง ถ้ามีโยริอยู่ในกลุ่มโรงเรียนก็น่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ต้องไปบอกโรนะด้วย จริงสิ โรนะไปไหนเนี่ย น่าจะไปออกกำลังกายมั้งคะ หมอนั่นมาหรือยังนะ ตึก เธอมาทำอะไรที่นี่ อุ้ย ครับ จบแล้วกับตอนที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ไปตอนที่สิบแปดเลยนะครับผม ก็ตอนที่สิบแปดนะครับผม มีตอนที่มีชื่อว่ามาปีนเขากันเถอะ ก็เริ่มอ่านเลยนะครับผม เธอมาทำอะไรที่นี่ คาวาดะกับคนสนิท เปล่านี่ ไม่ได้ทำอะไร ช่วยเก็บเรื่องที่ฉันมาที่นี่ไว้เป็นความลับทีนะ เดี๋ยวคนพวกนี้ก็รู้ว่า เดี๋ยวคนพวกนี้ก็รู้ว่าหมอนั่นอยู่ที่นี่ ถ้ามีอะไรธุระกับห้องสมุดเก่าก็ถอยไปซะ เออ มีสิมีธุระสำคัญด้วย คือฉันต้องเข้าไปจัดหนังสือข้างใน อะไรประมาณนั้น ขอโทษนะ คราวนี้ยอมให้ฉันหน่อยได้ไหม เธอใส่ชุดอะไรมาเนี่ย <laughs> ถามได้ ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานนะ เอาไงดีครับคุณโรนะ คราวนี้ คราวนี้ฉันจะทำเป็นไม่เห็นก็ได้ จริงเหรอ ขอบคุณนะ แต่อย่า แต่อย่ามาอีกล่ะ เอ๊ะ ถ้าคราวหน้าเธอมาปนเปื้อนแถวนี้อีก ฉันจะเอาไปบอกอาซุมะ ทำไมล่ะ พวกนายมีสิทธิ์อะไรมาจำกัดอิสระของคนอื่น ฉันไม่ได้ขอ ฉันไม่ได้มาขอเรียนฟรีซะหน่อย คิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ อ๋อ ขอฝากไว้อีกเรื่อง เธอจะเล่นอะไรกับอัศมะก็ตามใจ แต่ แต่อย่ามายุ่งกับฉันเข้าใจไหม เจ้าค่ะ ด้วยความยินดีเลย ฉันเป็นเก๊กเสียง เสียงเข้มอย่างกับจูนิเบียว เหนื่อย เหนื่อยไหมเนี่ย คนที่คิดว่าตัวเองเจ๋งและเท่กว่าคนอื่น ใหญ่ยัง ระวังคำพูดหน่อย คุณโรนะไม่ใช่คนที่เธอจะมาพูดจาล้อเล่นได้นะ ขนาดคุณอาซุมะยังเกรงใจเลย ขอโทษค่ะ อะไรของเขาเนี่ย น่ากลัวชะมัด ขนาด ขนาดคุซุโระ คุโรซึกิ กูอ่านผิดไปเรื่อยเลย คุโรซึกิยังเกรงใจงั้นเหรอ ตกลงเป็นใคร ตกลงใครเป็นบอสกันแน่เนี่ย หมอนี่น่ากลัวทั้งที่ไม่ได้ตะคอกหรือใช้กำลัง เราไม่เคยเห็นใครมีแวว มีแววตาเย็นชาขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นประเภทที่รับมือยากจริงๆ อย่าไปยุ่งด้วยตามที่บอกจะดีกว่า แอด อ้าว ยังไม่มาเหรอ ไง มาแล้วเหรอ สวัสดี ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ อ่า ทำไมนายถึงดีต่อใจอย่างนี้นะ ฉันล่ะซาบซึ้งจริงๆ อะ ขอบคุณมากสำหรับเสื้อนอก แต่มันยับนิดหน่อยเพราะฉันพับมาน่ะ ขอโทษนะ เอาเถอะ ไม่ใช่สูทซะหน่อย เมื่อวานฉันก็ล้มไปทีหนึ่งแล้ว อาก วันนี้เธอแต่งตัวล้ำอีกแล้วนะ ฝนตกเหรอ ใส่ไว้เป็นเกราะกำบังน่ะ จะทนแล้ว ส่วนชุดนายก็น่ารักดีเลย มีฮูดด้วย ใช่ไหม ชุดนี้แสดงถึงความตั้งใจที่ ความตั้งใจที่จะต่อกรกับพวกนั้นไงล่ะ ฮู้ แปลว่า นายยังไม่เปลี่ยนใจสินะ แน่อยู่แล้ว ฉันดีใจจะตายที่นายมา ที่เธอมา แต่ ถ้าอยู่กับฉันนายจะซวยไปด้วยนะ เรื่องนั้นฉันเตรียมใจไว้แล้ว เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะทิ้งนายด้วยก็ได้ งั้นก็ไม่เรียกว่าเพื่อนหรอก จริงสิ ในกลุ่มคิคุจิมีดารางี่เง่าที่มองว่าการกลั่นแกล้งเป็นเรื่องไร้สาระ ไร้สาระอยู่ด้วย แม้ไม่ได้มีแค่แฟนคลับระดับม.ปลายเท่านั้น นายก็ระวังไว้ด้วยล่ะ เอ๊ะ จำได้ว่าในกลุ่มคุโระก็มีดาราอยู่ด้วยนี่นา แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าดาราที่นี่เชื่อใจไม่ได้สักคน ถ้านายยังโอเคอยู่ ฉันก็ยินดีจะเป็นพันธมิตรกับนายนะ อืมๆ ฉันไม่มีปัญหาหรอก เพราะฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสู้ไปพร้อมเธอ อะ เธอชื่ออะไรเหรอ เรียกแต่เธอเธอเธอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จริงสิ พวกเรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลย ฉันชื่อซาโอโอตาเมะโทวะ โอ้ อี ที่เงียบไปคืออะไร แล้วนายล่ะ เออ ฉันชื่อ อินุ เอ้ย โนโกะ ดาราที่นี่เชื่อใจไม่ได้สักคน ทำยังไงดี มาปีนเขากันเถอะ เออ สรุปชื่ออะไร ยามาโอะโนโบระ มั้ง พ้องเสียงกับเขาว่ามาปีนเขากันเถอะ ยามาโอะโนโนโบโรคุงเหรอ คุณพ่อคุณแม่คงจะชอบปีนเขาสินะ พ่อกับแม่เป็นนักปีนเขาน่ะ มั้ง จริงดิ ไม่น่าถึงตั้งชื่อนี้ แล้วนายไปปีนเขากับที่บ้านด้วยหรือเปล่า ก็นานๆที หรอ คุณปู่ที่เสียไปแล้วของฉันก็ชอบปีนเขาเหมือนกัน รู้สึกเหมือนคนกันเองเลย ต้องเป็นคุณปู่แน่ๆที่นำพาฉันมาที่ห้องสมุดแห่งนี้ ขอบคุณนะคะ อือทำไมเราถึงโง่แบบนี้นะ ขอโทษครับคุณปู่ ผมมันใจปลาซิว ไม่มีความรู้เรื่องปีนเขาเลยสักนิด แถมเจ้า